นะครับโดเนครับเขี่ยก่อนนะฮะ นะครับบอลตั้งทีวิต ยิงติดบล็อกครับ F เตะ F ลุก พลิกหนี เตะครับมาโฟ โฟ หลบมาทางซ้าย แรงเกินไปครับ โอ้ยังบอลยาวลูกนี้ครับบอลก็ยังแรงอยู่ครับทางด้านของน้องปอน แบงค์มา โอ้โหกลับได้ครับเตะทิ้งก่อนนะฮะเล่นปล่อยไว้ก่อนครับทางด้านของโนเนมนะฮะ โอ้เกี่ยวไม่ได้ครับแม่ เอฟดึงหลอกมา เปิดเสาสองครับไม่ผ่านครับโอ้นี่ครับจังหวะสวนกลับยังไม่ได้ครับทางด้านของน้องปอนครับ จังหวะนี้ลึกไปถึงผู้รักษาประตูเลยครับเล่นสั้นนะฮะทางด้านของโนเนมนะครับเจรุทางซ้าย อ่าแล้วเปิดไม่มีจังหวะนี้ครับแทงลูกนี้โอ้โหยังไม่ผ่านครับอาที่โจก ยิงแล้วมองเช็ดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับแบงค์ครับ โอ้นี่เหมือนเป็นการ เจตนาเปิดให้โหม่งเลยครับโอ้โหแล้วโหม่งลูกนี้ครับ เช็ดเปลี่ยนผ่านครับตรงตาข่ายนะฮะตีเสมอสำเร็จครับน้องปอนครับ ไล่ตีเสมอเป็นสองต่อสองครับ อ่ะแล้วลูกนี้ครับโอ้โห จ่ายแรงเกินไปครับ โอ้ต้องว่าเกม ในครึ่งเวลาหลังครับทางด้านของน้องฟอร์ดนี่มีโอกาสเลยครับเกมดูดีเลยครับ ถือว่าการแก้เกมมาถือว่าถูกต้องเลยครับ โอ้โบกแล้ว โอ้แต่นี้ครับ ปล่อยให้เพื่อนทางซ้าย มาทางซ้ายทีเข้าในมาวิทย์ดึงหลอกยังไงยิง ยังไงครับลูกนี้ครับ อยู่ที่ผู้ตัดสินเลยครับ ไม่มีเสียงลูกเสียไม่เข้านะ ก็นี่ครับโกลายยังไม่สั่งนะฮะโอ้โห ไม่ได้ประตูครับ ครับลุยต่อครับตามเสียงลูกบีเลยครับโอ้โหนี่ครับยังสองสองครับ ครับโป้ ไหลไปทางซ้ายทีเกมลุยทางซ้ายแล้วก็จี๊ดเลยครับล็อกมาจริงลูกนี้โอ้โหตรงตัวเจ้าดำครับมารับมายิงกระชอกเลยครับ ขึ้นมาครับแบงค์ ตีสั้นมา เดี่ยวไหลมาโอ้โหจะดีลูกส้มแล้วยิงอีกทีครับมาฉลับนะ จังหวะยิงนี้มีบล็อกด้วยครับ โอ้นี่ครับทางของโนเนมครับต้องแก้เกมโดยการเปลี่ยนตัวครับส่งกองหลังครับลงมา เป็นลูกเตะมุมนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวเล็กลงมาครับ เปิดยัดมาลูกนี้ โอ้จะจ่ายให้วิทย์นะครับบอลยังแรงเกินไปนะ ในทุ่มนะธนกบน้องปอนครับ ในช่วงนี้สกอร์ขึ้นมาเป็นสองสองครับทุ่มไกลมาสองสองครับต้องปัดทิ้งออกมา เกมสวนกลับครับของโนเนมก็เป้าหมายอยู่ที่วิทย์ครับจะเข้าด้านในครับวิทย์ วิทย์หล่นกลับอยู่นะฮะวิทย์เปิดข้ามตรงนี้แม่ไม่ผ่านครับยังมงได้ โอ้เป็นตอนสุดท้ายครับเตะทิ้งครับ โอ้นี่โมที่แม่ นะครับของโนเน่ เป็นลูกทุ่มอยู่ครับ เปลี่ยนตัวก่อนครับเราฟังสัญญาณจากผู้ตัดสินก่อนนะ วิทย์สองหก ลูกดี ไม่ผ่านครับ ถึงทุ่มครับน้องปอ เปิดทางโป่ง พยายามก็จะจ่ายให้วิทย์ครับศูนย์หน้าตัวเป้านะฮะพยายามคอย ส่งคอยฝ่ายในแดนหน้าครับเพื่อไปรับบอลจากเพื่อนครับ ฟังเสียงนกหวีดเลยครับ วิทย์โดนมา เปิดบอลยาวมา เตะครับโมงทิ้งออกข้างครับ การเล่นครับเล่นตามเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินเลยนะครับผู้ตัดสินนี้ดูอยู่แล้วนะฮะ ทางตรงกลางครับโป้ เอาเกมสวนกลับครับน้องปอน โจเข้าในมาโอ้โหยังไม่ผ่านครับหรือว่าดักทางบอลดีเลยครับ เปิด ขอสั้นมา อย่างขึ้นเกมไม่ได้ครับพยายามวางบอลยาวมา แรงเกินไปครับ แทงมาที่วิทย์ครับ วิทย์พุ่งเป้า ตัดขาหลอกเข้าซ้ายยิง โอ้โหยังรับได้ครับแต่สองนิดหนึ่งครับแม่ตามทำไม่ทัน เปลี่ยนแกนขึ้นมาเคาะเด้งเองลูกนี้โอ้โหช้าไปครับมา ผู้รักษาประตูครับออกทางตัดบอลได้ครับโอ้โห วิทย์วิทย์ทำบอลกัน เล็ก โอ้โหแตะลอยมาสวยครับเล็กล็อกมาสวยครับนี่ครับจอมคลาสสิกครับโอ้จอสุดท้ายครับกองหลังครับมาดักได้ครับ สูสีจริงๆครับเกมคู่นี้ครับ สกอร์ที่สองต่อสองครับ เป็นลูกทุ่มฟาวครับ แต่เกมอีกหนึ่งตำแหน่งครับทางด้านของน้องปอนครับ
ปล่อยบอลปล่อยบอลปล่อยบอล
ก็ใช้วิทย์ครับในแดนหน้าครับ ลูกทุ่มนะฮะ ทางด้านของน้องปอน ครับลงมาโป้ง สายมีความมีโป้งไปเองโป้งไปเองเปิดมาที่วิทย์ครับโอ้และจังหวะนี้ครับได้เป็นลูกเตะมุมอยู่ครับ เปิดฉลับนะฮะ โอ้พยายามจะจังหวะเสาแรกครับยังสกัดได้ครับน้องปอน เป็นทุ่ม เปลี่ยนตัวก่อนนะฮะทางด้านของโนเนมครับ ออกก่อนแล้วนะ เป็นทุ่มของน้องปอนครับ เล่นตามเสียงนกหวีดเลยนะฮะ ครับเกมสวนกลับครับน้องปอนสามต่อสองขึ้นมาครับ เปียวมาเองเปียวทางขวาตรงนี้แปรจะจอแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ เกม counter attack ครับสวนกลับนะทางของน้องปอนครับโอ้โห จบลูกนี้ครับ เป็นเซฟนิดนึงก็จริงครับแต่ว่าบอลมันยัง พิธีบอลนี้ยังตรงกรอบครับ แล้วเป็นการพลิกขึ้นนำครั้งแรกเลยครับทางด้านของน้องปอนครับ นำโนเนมเป็นสามต่อสองครับ
อ้าวได้พี่ได้
เปลี่ยนตัวอีกหนึ่งตำแหน่งครับทางด้านของโนเนมนะฮะ ก็ต้องว่าเป็นรองอยู่นะ อยู่ มาที่เจ้าแบงค์ครับ เล่นไปตามเสียงนกหวีดเลยนะฮะ เวลาเหลืออยู่หกนาทีครึ่งนะ ครึ่งหลังแล้วนะ สกอร์ก็นำสองสามสองครับน้องปอนนำโนเนมนะฮะ นะครับเกมของน้องปอนให้ผ่านครับหาครับขึ้นมาที่วิทย์ วิทย์ไปเองเข้าซ้ายยิงลูกนี้ติดเซฟซ้ำอีกทีข้ามคานครับโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้ยิงสองดอกซ้อนๆครับ วิทย์ครับโอ้โหจังหวะแรกต้องชมกันทางด้านของเจ้าดำครับ เซฟได้ครับบางทีก็ล้ำหลังตั้งเตะขึ้นมาทางด้านของ น้องปอนครับสกอร์นำอยู่ สามต่อสองครับพยายามจะวางยาวให้แบงค์นะฮะ แรงเกินไปครับ เปิดมาแบงค์ โอ้โหต้องสกัดออกหลังก่อนครับ ไม่เป็นที่น่าไว้ใจนะฮะ วิ่งไปติดบล็อกครับ วิทย์ วิทย์ยังทำ นี่ครับหลอกเข้ามาครับมีความเร็วความคล่อง แถมมาเอฟยิงแล้วสุดท้ายเอ้าต้องเตะทิ้งครับโอ้โหนี่ครับ ไม่ได้ครับเรื่องของโนเนมครับ โอ้โหต้องว่าเหนียวเลยครับกองหลังของโนเนม อามาลูกนี้เปิดมาถูกยิงครับน้องก่อนโอ้โหทำได้กันทั้งคู่ครับจังหวะนี้นะฮะ แต่ว่ากลับลูกนี้ก็รับสบายครับดำครับดำเอ็กโซนะฮะผู้สาประตูของน้องปอนครับ เปิดยาวจะให้แบงค์แล้วลูกนี้วิ่งไปถึงประตูของโนเน ลุยต่อครับในช่วงสี่นาทีสุดท้ายนะฮะเพื่อตีเสมอครับ น้องปอนกลับได้จังหวะนี้ครับพอสั้นๆมาพยายามจะแหวกยังครองบอลได้ครับแม่แย่ที่บอลครับไม่ฟาวล์นะฮะ โอ้แล้วนี่ครับยังได้ลูกทุ่มนะของโนเนมนะครับ ส่งมา F F ดีดจังหวะนี้สั้นไปหรือเปล่าครับแล้วยังได้ครับของโนเนม F เปิดติดครับ ทุบต่อครับโนเนม โอ้นี่ครับในช่วงท้ายครับเวลาค่อนข้างบีบหัวใจเลยนะฮะ ตวัดยิงครับแม่ ไม่ ตรงกรอบครับออกข้างอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ทุ่มครับชนะของน้องปอนนะครับ
รับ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 ไปก่อน น้องคืนแล้ว เฮ้ยฟังโค้ชหน่อย
ไปเล่นยากจังหวะนี้โอ้โหเกือบเสียเลยครับกลับมาคว้าเลยครับ โอ้โหนี่ครับ เกือบเสียครับเล่นยากจังหวะนี้ครับ แล้วลูกนี้ครับเตะยังได้ครับส่งมาที่เอฟ เอฟมาจ่ายให้วิทย์ไม่ผ่านเล็ก เล็กดิดไซมา แบงค์ยิงโอ้โหนี่ครับ ยิงแบบเหนือชั้นเลยครับโอ้โหต้องชมครับทั้งคนจ่ายและคนยิงครับโอ้นี่เล็กครับคือจอมแอสซิสต์เลยครับแหมแล้วเป็นคนเดิมครับจบโดยแบงค์ครับโอ้ยิงลูกนี้เรียกว่าใจเย็นเลยครับยิงแบบเหนือชั้นเลยครับยกบอลข้ามตัวผู้รักษาประตูครับเข้าไปนะ โอ้น้องปอดครับตอนนี้ครับขึ้นนำโนเนมเป็นสี่ต่อสองแล้วครับแล้วลูกนี้ฟาวล์นะ โอ้โหนี่ครับดูกันนิดนึงครับ ยังเจ็บอยู่ครับยังเล่นต่อไม่ได้ครับเจ็บอยู่ครับ ก็เป็นใบเหลืองนะฮะ แบงค์นะครับเจ็บนะฮะ วิทย์ เล็กยืนต่ำที่บอลครับ
ดำไม่นอนดำไม่นอน
โอ้โหลูกนี้นั่นครับ มาครับ เหลือนาทีเดียวครับยังไม่โดนทดเจ็บนะฮะ
ระวังระวัง เล่นหน้าดิบอลเล่นดิบอล
ตามไปดูครับทำที่บอลครับชัดเจนครับ ทดเจ็บสองนาทีนะฮะ เพื่อเราเจ็บสองนาทีเล็กกรอบยิงใกล้โอ้โหได้ลุ้นเลยครับป้าเปิดไปตรงกลางสนามครับ โอ้เป็นลูกเตะมุมนะฮะ เอฟ เอฟเลี้ยงจี้เข้าหาตั้งป้อมยิงโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับมาหาครับยังมีลุ้นครับสามต่อสี่ครับในช่วงทดเจ็บครับ น้องปอนจะพลิกเกมได้หรือเปล่าครับ นะครับขึ้นทางซ้ายมา ฉลับครับยังไม่ทุ่มครับ เต่ง เต่งดีให้เอฟ ลูกนี้ครับมาจากด้านหลังครับเป็นลูกฟาวล์นะฟรีคิกครับทางด้านของโนเนม เต่งครับ ฟรีคิกนะครับเพื่อลุ้นตีเสมอครับ เตะสูงขึ้นไปนะฮะออกหลังครับ เล็กครับของน้องปอน ไหลตรงกลาง จ่ายมาเสาสองโอ้โหขึ้นมาประตูครับ ถึงบอลก่อนครับ เอาเล่นต่อครับทางด้านของโนเนมวางมาเอ้ายังไงครับลูกนี้ เราก็เติม เอฟดักมาวิทย์ตามรับยิงชนเสาตัดกดเลยครับ เรียบร้อยครับโอ้ โหนี่ครับโกงความตายครับ comeback กลับมาครับบอลข้ามเส้นไปแล้วครับ โอ้โหนี่ครับหนังชีวิตครับเกมคู่นี้ครับสี่ต่อสี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เข้าแล้วโคลายครับ โอ้โห โอ้โหเกือบครับแม่ โอ้โหนี่ครับเหลือเชื่อครับเกมคู่นี้ครับทดเจ็บสองนาทีครับทางด้านของ อ้าวแล้วโอ้โหนี่ครับไม่ ลูกหนึ่งครับ โอ้โห ทด ช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายครับยิงกันถึงสองลูกครับแล้วน้องปอนครับตอนนี้ครับกลับมานำโนเนมครับเป็นห้าต่อสี่ครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โห โอ้นี่ครับใครพลาดเกมนี้ต้องว่าแล้วก็หมดเวลาครับเอาครับเชิญก่อนครับเชิญนักเตะทั้งสองทีมครับจะพุ่งลงไปครับ แสดงสปิริตหน่อยครับแสดงสปิริตด้วยครับให้ให้เกียรติกับผู้แข่งขันครับให้เกียรติกับทีมงานด้วยครับ ก็ในเกมครับสู้กันในเกมครับสนุกจริงๆครับเกมคู่นี้ครับนี่ครับต้องขอขอบคุณนะฮะทั้งสองทีมครับก็จังหวะกระทบกระทั่งกันครับแต่ไม่มีนอกเกมกันครับโอ้โหนี่ครับจบเกมขอโทษกันไปครับ แหมแล้วเป็นทางด้านของน้องปอนครับเฉือนชนะในช่วงท้ายครับใช่ครับเหลือไม่ถึงนาทีแล้วยิงกันถึงสองลูกครับแล้วน้องปอนครับช่วงสุดท้ายต้องว่าเฉือนวิวครับ